ครับหลังนี้ดึง หมดแห้งเลยครับว่างั้น ดึงหมดแห้งเลย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวงามกันโอ้ โหขึ้นมาขึ้นมา หลังนี้เห็นดึงอยู่ครับเห็นดึงอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้โห ปากคอครับคอโอ้ โห โอ้ตัวงามครับตัวงามเนี่ย เอา เดี๋ยวขึ้นมาครับ ครับหลังนี่มีอาการครับนี่ หมูไปน้ำเลย โอ้เห็นตัวปลาอยู่ครับนี่ ตัวปลาอยู่ครับตัวปลามีเห็นอยู่ ยกขึ้นมา ครับ เป็นปลาดุกครับปลาดุก หลังนี้มีอาการครับปูไปน้ำเลยครับเนี่ย มีแต้มมีโตเหลือบ่น้อ อยู่ในเด้อ คือว่าตีงน้อฮะเนี่ย อุ้ยเหลืออยู่ครับเหลืออยู่ เนี่ย เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ เนี่ยนี่ปลาคอครับปลาคอเนี่ย หลังนี้เห็นดึงอยู่ครับเมื่อกี้ เห็นดึงอยู่ครับเห็นดึงอยู่ เดี๋ยว เนี่ย โอ้เป็นปลาคอครับ เป็นปลาคออีกคือเขา เนี่ย หลังนี้พี่น้อง นี่เห็นตัวปลาอยู่ครับนี่ ตัวปลาอยู่ เนี่ย เดี๋ยวเบา หลังนี้ครับพี่น้องครับมาเมือง เนี่ยหลังเปียกๆอยู่นี่ คือนิ่งแต่ละ โอ้อยู่ มีอยู่ครับมีอยู่ปลาคอครับปลาคอ นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเขาขึ้นมา ครับพี่น้องครับ
ลุยลุยลุย
มื้อนี้ออกมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ ทีมงานเก่าเหรอครับนี่ผู้หมวดวัดลบ
ครับ ยากครับ
ผมน้าน้องให้ครับ มื้อนี้มา อ่างห้วยแล้งบ้านนาเลาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ มาหาอยู่หากินคือเก่าเอา
แถวบ้านเฮาเอิ้นแกงอิหยังก็แกงนาเลา
แกงนาเลาแกงห้วยแล้งนี่แหละครับ แกงนาเลาเอา มาฮอดหม่องไส้แล้วมาคำเติบแล้วครับมื้อนี้ลุยเลยครับ เบ็ดก็เอาหมูเป็ดหมูเก่านั่นมา
ทะลุ่นตะเคียนน้ำกันครับ
เงี้ยมื้อนี้เอาเงี้ยเอาให้เบิ่นมั่งเนี่ย
เงี้ยหวกเงี้ยหวก
เงี้ย
หวกครับมื้อนี้
แข็งๆมื้อกันน่ะ
มันสิเงี้ย
โอ้ยบ่เห็นหอดตัวเอาจังมึงครับจังมึงเอา ลุยเลยบัดนี้คำแล้ว <laughs> เอามัน นี่แหละครับเงี้ยหวก
โอ้ มา
ตัวน้อยๆเนี่ย
พยลบมาล่ะมา
เนี่ย พอดีกับใส่เบ็ดเลยครับเนี่ยเอา นี่แหละครับหวก มาฮอดแล้วก็สิลุยเลยครับบัดนี้นะ สวัสดีครับ หาอยู่หากินถิ่นวาปีครับ พบกับน้าน้องให้คือเก่าครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินครับ ใส่เบ็ด ปลาดาวแดงคือเก่าครับปลาดาวแดง เบอร์11ครับ เงี้ยที่ได้มื้อนี้ก็คือเงี้ยหวกครับ เอา มามื้อนี้มา2คนครับกับผู้หมวดวันลบ ก่อนสิรับชมก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้น้ำครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ที่บ่ได้พลาดจากคลิปดีๆของน้าน้องให้ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บ่ว่าสิเป็น ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ FC ทุกท่าน นะครับ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณจากใจของน้าน้องให้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยครับ เอา มาอ่อนหมงใส่แล้วก็สิลุยเลยครับบัดนี้ ลุยใส่เลย เอาครับ หลังแรกครับหลังแรกใส่หนีเลย หมองปลาคอใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเอาเงี้ยหวกเสียบกกหางเลยครับนี่เสียบกกหาง นี่ครับ แล้วก็เสียบ ลงน้ำ ผู้ลังคนบนมักใส่ร้อยเนาะครับ นี่บดใส่ร้อยบันไดก็ได้ครับ เอาลงจะขอมือหนึ่งครับ ง่าย ประมาณจำนี้ก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ ครับหลังที่สองครับ หลังที่สองที่ใส่นี่แล้วครับเนี่ย เกาะเงี้ยมึงแล้วครับเนี่ยเกาะกกหางเงี้ยหวก เนี่ย เอา สองใส่นี่แล้วครับ เรียบร้อยครับ ครับ ค่ำแล้วครับ สิใส่ให้เบิ่งแค่สองหลังนี่แหละครับบัดนี้ก็สิใส่ไปนำนี่ ใส่อ้อมไป พุ่นซะกันพู้นไปไกลๆทางเรือพุ่นครับ จั่งสิตีโค้งขึ้นมาทางนี้นะครับเนาะ เอา ขออนุญาตใส่มันแล้วซะกันครับ จั่งมาติดตามนำกัน จั่งมารับชมตอนยามกลับหรือยามรอบที่หนึ่งครับ มื้อนี้สิยามแค่รอบเดียวแล้วก็เข้าไปในบ้าน กินข้าวแล้วก็นอนครับ มื้ออื่นเช้าจึงสิมากู้ เอา มาลุ้นนำกันบัดนี้ครับ ครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดมาฮอดนี่แล้วพอดีครับ ใส่แล้วแล้ว บัดนี้ก็นั่งพักแล้วแล้ว บัดนี้สิไล่กลับคืน ไล่กลับคืนไปหม่องรถ ไปนั่งพักเซามีแฮงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ จั่งสิมายาม แต่ว่ารอบไล่กลับนี่ก็สิเบิ่งเหยื่อเบิ่งหยังไปนำ มีแต้มมีโตสิถ่ายเบิ่งครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายที่มาฮอดหม่องนี้แหละครับเนี่ย มีล้อรถ มีหลักเสาอยู่นี่ นี่คือหลังสุดท้ายครับ ใส่มาทางพี้ ลงไปหั่นแล้วก็เกี่ยวขึ้นมานี่ครับ เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็สิเลยไปทางพุ้นละ ทางเรืออยู่พุ้นละครับ แล้วสิกลับไปทางพุ้น เอา สิย่างกลับคืน ไล่กลับคืนเบิ่งครับ มีแต้มมีโตสิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าเหยื่อตายก็สิเปลี่ยน ถ้ายังดีๆอยู่ก็สิผ่านไปเลยครับ เอา มาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกัน ครับพี่น้องครับ เวลาทุ่มครึ่งครับ มายามเบ็ดรอบแรก ยามแล้วๆก็สิเข้าไปบ้านไปหากินข้าวนอน มื้ออื่นเช้าจั่งสิออกมากู้ครับ เพราะว่าหม่องใส่เบ็ดนี่อยู่ใกล้ๆบ้านครับ อยู่ใกล้ๆบ้าน บ่ได้อยู่ไกล ไกลจากบ้านประมาณ 3-4 กิโลนี่ล่ะ <laughs> เอามาเบิ่งกันนะครับ โอ้ แมงมาหลายแท้นี่ แต่เก่าแมงหลายๆ สิถืกปลาดีเด้ เอา หลังแรกเป็นจั่งใดนี่ หลังแรกเหยื่อดีๆอยู่ครับ เหยื่อลอยดิ้งๆๆๆอยู่ เอา รอบเช้าพุ้นติจั่งสิกิน เอา นั่นๆ ถืกแล้ว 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 ถืกแล้วครับ เห็นดึงแล้ว เห็นดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงแล้ว โอ้ เห็นฮอดโต เป็นปลาค่อครับ ปลาค่อน้อย อุ้ย <laughs> สิลม เอานี่ครับเนี่ย อู้ อุ้ย อุ้ย หลุดไปซ้ำ <laughs> โอ้ย ข้าแต่ถ่ายคลิปอยู่ ไปซ้ำครับ โอ้ย เอา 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 ลุยต่อครับ ลุยต่อ คาดสิบ่แม่นของเฮาว่าหั่น เอานี่ เหยื่อดีๆอยู่ครับ เอา เหยื่อดีๆอยู่ เห็นตัวแล้วว่างั้น บ่ได้ นี่เป็นเจ้าน้อยนี่ อันนี้เหียดีๆเอา พยายามไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะมีแต้มมีตัวจังมาเบิ่งเลยครับเด้อ เดี๋ยวถ้ามีแต้มมีตัว จังมาเบิ่งครับ เอามาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกัน พยายามไปเรื่อยๆครับ พอแล้วครับ แต้มที่สองแต้มแรกบ่ได้แต้มที่สองเอาแต้มที่สอง โอ้เป็นปลาโคน้อยครับ เอา ที่ได้เก็บเล็กผสมน้อยแล้วครับนี่ <laughs> บ่ถือได้ หน่อยวันนี้ก็สิได้เอา ปล่อยไปก็คือที่บ่เหลือครับเนี่ยเพราะว่ากินเลิก เอา เก็บครับเก็บ เงี้ยไปกัน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ เป็นปลาคอน้อยอีกแล้วครับ เอา ปลดเลยเหรอครับเนี่ย โอ้ย กินเหลือพอมาเนี่ย ฮะปลดได้เยอะครับเอา เดี๋ยวจะใส่เงี้ยไว้ครับบัน หลังนี่ดึงอยู่ครับต้องหัน ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงอยู่ โอ้เป็นปลาคอน้อยอีกแล้วครับ เดี๋ยวจับเอาเลยครับ โอ้ย เอาเลยครับ เดี๋ยว ใส่เงี้ยไว้กันครับ ครับหลังนี่ดึง หมดแห้งเลยครับว่างั้น ดึงหมดแห้งเลย ตัวนี้ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวงามกันเลยโอ้ โหขึ้นมาขึ้นมา โอ้ เอามามึงครับ เกิดมันถอนเบ็ด <laughs> ตัวซ้ำนี่ก็ได้ ครับ งามตัวงามเหรอ มาแล้ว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 บัดนี้เอา เก็บครับเก็บ ใส่เงี้ยไว้เกินครับบัดนี้ ใส่เงี้ยไว้เกิน หลังนี่เห็นดึงอยู่ครับเห็นดึงอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้โห ปากหัวครับปากหัว โอ้โห โอ้ โอ้ ตัวงามครับตัวงามเนี่ย เอา เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ย ครับโอ้ ตัวงามตัวงาม เนี่ย โอ้ มันใกล้ๆครับ เนี่ยตัวไข่อยู่ด้วยครับเนี่ย ตัวไข่อยู่ตัวงามอยู่ครับเอา เก็บครับเก็บ โอ้เดี๋ยวใส่เงี้ยไปกันครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับเวลาตี 4:30ครับ มากู้เบ็ดยามมื้อเช้า สิเป็นจังไดเนาะ ลุ้นนำกันครับ เอา ทางนี้ก็เงียบหมดคือบ่มีอาการจากหลังนั่น <laughs> เอาสิกู้ไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ กู้ไปเรื่อยๆมีแต้มมีโตสิไทยเบิ่งเลยครับเด้อ เอามาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นมาลุ้น หลังที่สองเงียเหลืออยู่ โอ้เงียคือดีแต่ว่ามึงเนี่ยดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> ครับหลังนี่มีอาการครับนี่ หมูไปน้ำๆเลย โอ้เห็ดตัวปลาอยู่ครับนี่ นี่ครับ ยกขึ้นมา ครับ เป็นปลาดุกครับปลาดุก โอ้ ปลาดุกปลาดุกเดี๋ยว มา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  มา โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ โอ้ กำหันเลยครับ ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่นี่ครับ เนี่ยมึงไกลๆครับมึงไกลๆ โอ้ ตัวบักงามเลยครับ เก็บเลยนะครับเด้อ เก็บเลยครับ มาเมืองหลังนี่ครับ เป็ด ปูไปน้ำน้ำ คือบ่ติ่งเนาะอยู่บ่เนาะเอามาลุ้นมึงครับติ่งมีแต้มมีตัวบ่นี่ โอ้มีอยู่ครับ เป็นปลาดุก เป็นปลาดุกคือเก่าแต่ว่าตายแล้วโอ้เสียดายแต่ว่า โอ้ เอาขึ้นมาครับ ปลาดุกเหมือนเดิม โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อครับปลาดุกใหญ่อยู่ โอ้ ปลาดุกใหญ่แต่ว่าตายเอา ที่เก็บเลยเด้อครับเด้อเอา เก็บเลยเก็บเลย หลังนี้มีอาการครับปูไปน้ำน้ำเลยครับเนี่ย มีแต้มมีโตเหลือบ่น้อ อยู่ในเด้อ คือว่าติ่งน้อฮะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเหลืออยู่ครับเหลืออยู่ เนี่ย เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ เนี่ยนี่ปลาคอครับปลาคอนี่ โอ้ยว่าบ่เหลือเหลืออยู่ครับ เอามีตัวมีตัวเดี๋ยวเอาขึ้นไป นี่ เอา ครับ พอได้ปนอยู่หรอครับเอา ได้เก็บเลยนะครับเด้อ พอได้ปนอยู่เอาเก็บเก็บครับเก็บ ทางนี้เห็นดึงอยู่ครับเมื่อกี้ เห็นดึงอยู่ครับเห็นดึงอยู่ เดี๋ยว เนี่ย โอ้เป็นปลาคอครับ เป็นปลาคออีกคือเขาเอาเนี่ย เอา เดี๋ยวขึ้นไปครับ ลากขึ้นฟังกัน นี่คือโตมันครับนะ ติดปากล่างครับ นี่ครับ ตัวไข่อยู่ ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่เก็บเก็บ หลังนี้พี่น้อง นี่เห็นตัวปลาอยู่ครับนี่ ตัวปลาอยู่ เนี่ย เดี๋ยวเบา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  เบาเบาเบา ลากขึ้นฟังกันลากขึ้นฟังกัน ลากขึ้นฟังลากขึ้นฟัง ลากขึ้นฟัง เดี๋ยวมาเมืองโตมันครับ โอ้ นี่ครับ เนี่ย ตัวงามอยู่ครับตัวไข่อยู่ เนี่ย เก็บครับเก็บ หลังนี้ครับพี่น้องครับมาเมืองมาเมือง เนี่ยหลังเปียกๆอยู่นี่ คือนิ่งแต่ละ โอ้อยู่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  มีอยู่ครับมีอยู่ปลาคอครับปลาคอปลาคอ นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเอาขึ้นมา เนี่ย เอาสิเก็บเลยเด้อครับเด้อ โอ้ตกไข่แน่อยู่ พอได้ทำน้ำพริกเดี๋ยวเก็บเลยครับ เก็บเลยเก็บเลย หลังนี้มีอาการครับ เนี่ย เอาจุ่มแหน่อยู่ เอา โอ้ย ถืออยู่ครับ ปลาคอครับแต่ว่าหันตาย โอ้เอา นี่ครับ เอา เดี๋ยวเก็บเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเก็บเลยเก็บเลย นี่มีอาการครับมีอาการ นั่นนั่นนั่น ดึงอยู่ นี่นี่นี่ เป็นปลาคอครับ ปลาคอน้อยปลาคอน้อยเอาสิเก็บเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเก็บเอาเลยเอา โอ้ กินเร็วความ เอา แบบนี้ต้อง ตัดเข้าครับ